ค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของนักเรียน วิทยาลัยสารพัดช่างนะคะ ก็เพิ่งเป็นนักเรียนใหม่ค่ะ เป็นตัวแทนในการมากล่าว ให้กับ ทางวิทยาลัยสารพัดช่างค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางวิทยาลัยได้มีการเรียนการสอนที่เป็นอาชีพได้มีอาชีพ แล้วก็ได้ฝึกฝน ในเรื่องของทฤษฎีแล้วก็การปฏิบัติในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านผอ.ขอบคุณ อาจารย์ปรีชาค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนักเรียนทุกคนค่ะ ที่ ให้ความรู้ แล้วก็ ให้ประสบการณ์ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนรุ่น 186 นะครับ ก็อยาก ขอขอบคุณ วิทยาลัยแล้วก็ครูปรีชานะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภาคุณเนนะคะ เป็นนักเรียน เข้ามาสมัครเรียนในครั้งแรกของสารพัดช่างนะคะ วิชาที่เข้ามาเรียนเนี่ยก็จะเป็น Offensive ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการต่อยอดของร้านค้าค่ะ ที่เราได้เปิดมาอยู่แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยต้องการความชำนาญ แล้วก็การแก้ปัญหาลูกค้าให้ตรงจุดมากขึ้น ก็มารับรู้แล้วก็มาเรียนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้ที่นี่นะคะ ส่วนอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ให้การแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถในด้านอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้มาแชร์กันในที่นี่ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณคณะอาจารย์ที่ ตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมประสบการณ์ที่เรามีให้ดีมากยิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณค่ะ